ที่สองนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ อาจารย์ yasothara นะคะ มาเจอทุกท่านแล้วนั่นเองเนาะ อันนี้เป็นพระพุทธรูปศิลปะแบบมันดาเลนะคะ มาจากประเทศพม่านะคะ เป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องนั่นเองนะคะ ปางพระพุทธเจ้าเปิดโลกหรือเสด็จลงจากสวงสวรรค์นั่นเองนะคะ จะมีลักษณะรูปกายนะคะ เดินเยื้องลงมาจากสวรรค์นะคะ ลักษณะเดินลงมาจากสวรรค์นะคะ มีผ้าแพรสวมสบายนะคะ กางสบายออกนะคะ แล้วก็ สร้างด้วยไม้เท่าองค์จริงนะคะ แล้วก็ในลักษณะของศิลปะนี้ก็สามารถประดับด้วยกระจกหรือรัตนภรณ์ต่างๆ หรืออาจจะประดับกระจกสีหรือเพชรพลอยก็ได้นะคะ ดวงตาสีดำนะคะ ทอดหน้าลงนะคะ คิ้วจะค่อนข้างยาวนะคะ คิ้วค่อนข้างยาวนะคะ เป็นศิลปะแบบมันดาเลนะคะ มีความสวยสดงดงามมากค่ะท่านผู้ชมคะ อันนี้คือพระพุทธเจ้าปางเปิดโลก ศิลปะมันดาเล พระพุทธรูปไม้วัดอามองนั่นเองค่ะ